ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวผมนะครับแอดบอลนะครับในช่อง IRONMANZING นะครับผมนะวันนี้มากับเจ้ารถคันใหม่นะครับคันนี้เป็นรถของเสี่ยนัท LS เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับพี่ชายสุดที่รักของผมนั่นเองนะครับผมนะจัดรถนะครับสวยๆมาให้1คันนะครับเป็นรีโวนะครับหน้าหมูป่านะครับคันนี้นะ4ประตู4ที่นั่งนะครับสวยๆเท่ๆเลยนะครับเล่นกับ ENB Direct 3บอกเลยว่างานอย่างเนียนเท่ๆเลยอะล้อก็เป็นในล้อเวลล้อเวลล้อเบลเฮียอะไรอย่างผมก็จำไม่ได้ครับทุกคนดู ก็ข้างหลังก็จะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับงานเนียนๆเลยนะครับเล่นกับ ENB Direct 3.0 ผมบอกเลยว่าสวยมากสวยเวอร์สวยอลังอ่ะคันนี้ผมอยากสนับสนุนให้ขับเป็นสีเขียวหรือไม่ก็สีเทานะครับเพราะว่ามันจะขึ้นมากเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนได้ดูทั้งสองสีเลยนะครับผมนะ ล้อก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคได้ข่าวว่าคันนี้จัดห้องเครื่องภายในมาด้วยใช่ไหมพี่นัทพี่
ใช่ครับใช่ครับ
จัดห้องเครื่องภายในมาด้วยนะครับแบบแจ่มๆเลยนะครับอันนี้เอาแบบไว้รับลูกรับเบียร์ดิชิวเลยนะพี่นะแต่งทรงเนี้ยขับสบายเลยมันไม่ได้ออกแบบรถซิ่งจ๋าเนาะไปเดี๋ยวผมเอามันออกมาขับให้ดูก่อน เย็นนี่จะเป็นสีขาวนะครับสีขาวผมว่าไม่ยังไม่เจ็บแต่ผมจะทำเป็นสีเทาให้ทุกคนดูนะ สีเทาก็สัก36ผมว่าสีเทานี้ก็ไม่สวยว่ะสีเทานี้เข้มเกิน สีเทา35อันนี้นี่สีเทา35ผมว่าแจ่มเลยนะ นี่ สวยปะผมว่าสวยมากนะเอาจริงอะจากใจผมบอกเลยมันสวยมากเลยดูดิ แล้วก็สีเขียวที่ผมขับเมื่อกี้นะค่อนข้างที่จะสวยเลยอะดูดิ งานเนียนๆเลยอะเล่นอะไรเล็กสาม
ฝาท้ายจะสุ่ม
ฮะ
ฝาท้ายมันจะสุ่มนะมีกับไม่มี
โอ้ยนี่โอ้ยเอานี่ไงของพี่บอลไม่มีด้วยเย็ดแค่โคตรเฟี้ยวอะพี่ เฮ้ยจับจริงจับจริงแต่ผมว่ามีฝาท้ายสวยกว่า มา เดี๋ยวข้างในเครื่องก็จัดแต่งจัดเต็มมาด้วยเนี่ยดูทรงนี่จัดเต็มมาด้วยนี่เป็น อะไรวะ เป็นอะไรเนี่ย เป็นโบใหญ่นะโบใหญ่รถห้องเครื่องเก็บสวยๆนะครับเต็ดหม้อแบบเล็ก ระบบน้ำมันอะไรต่างๆนานาแล้วก็เบรกนะครับแต่งหมดนะครับคันนี้นะจัดเต็มเลยนะครับนะเปิดควันดำโชว์กล่องด้านล่างไปทีนึงเดี๋ยวเปิดควันดำก่อน ปึ๊บสตาร์ท แล้วลองวิ่งดูสัก run หนึ่งนะครับวิ่งไปถึงเท่าไหร่นะคันนี้ระยะสั้นๆนะวิ่งไปถึงแบบปลายทางนะ ไปติดน็อตเต็มถังครับน็อตเต็มถังเลยระบบน็อตก็ทำมาใหม่อย่างเฟี้ยวอ่ะแต่เสียงหายนะทุกคนเวลากดอ่ะผมเบื่อมากเลยอ่ะเสียงเนี้ย แต่มันเท่นะดูดิเสียงเนี้ยเท่แต่ผมอยากให้พี่นัทแก้ตรงนี้ด้วยไม่รู้เขาจะแก้ได้ไหม นี่ รอบตัดเน้นๆไป อ๋อนี่ลูกเดิมลูกเดิมทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงทำเครื่องก่อน พันม้าไปเลยแบบจูนเต็มระบบอ่ะ จัดต่อจัดต่อ ขึ้นทางบนหน่อย นั่นชนเสาเรียบร้อย วันนี้ผมก็มา skin บอล340สุดหล่อสุดเฟี้ยวอีกแล้วนะครับใครที่รอมอไซค์รอหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมีรถมาให้เล่นอีกคันหนึ่งเป็นรถที่เซอร์ไพรส์นะครับช่วงนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าตัวผมเองอะอยากทำคลิปให้คุณดูอยู่แล้วแต่ว่าติดปัญหาได้ว่ามันไม่ค่อยมีรถครับช่วงนี้พี่นัทเองเขาก็ทำงานนะครับส่วนพี่บอลเขาก็ ไม่รู้ทำอะไรครับไม่เห็นทำอะไรเหมือนกันครับ <laughs> พี่บอลก็ไม่ค่อยว่างนะครับไม่รู้ทำอะไรนะครับน่าจะแบบอะไรแหละสาวอะ
ความลับความลับ
<laughs> ไปไปไป แล้วก็เราติดตามสนามใหม่กันด้วยนะครับเราจะทำการเปิดสนามใหม่ในวันเสาร์นี้นะครับเป็นสนามบุรีรัมย์1,000 เมตรนะครับมารอดูกันว่าสวยและแจ่มแมวแค่ไหนนะครับผมนะ ไปเดี๋ยวนี้ผมขอขับไปสายสี่แบบชิวๆก่อน ขับแบบชิวๆเรื่อยๆนะ ข้างหลังมากันเต็มโอ้โหแรงจัดแข่งกันมาเลยนะ โอ้ยแหกโค้งแหกโค้งเอาไปหนีตำรวจได้ป่ะพี่คันนี้ขับได้ปะ ได้อยู่
ขับได้อยู่ขับได้อยู่
ขับได้อยู่ เข้าโค้งลึกเท่าไหร่นะ นี่ สวยวะ มองแบบมองอ่ะมันคมอ่ะรถแม่งดูสวยโมเดลมันเรียบเนียนเลยอ่ะเนาะว่าปะ แม่งชอบผมชอบคันนี้มากเลยคนดูผมชอบมากจริงๆนี่ roll bar จัดเต็มเหมือนเดิมรถเสี่ยนัท roll bar จัดเต็มทุกคันสังเกตได้ อ้าวเฮ้ยบอล340กินว่ะ มาถึงคราวซัดกันจริงๆละ ผมมีอีกจุดหนึ่งนะผมยังให้ทุกคนไปแข่งรถกันมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไป แต่ตอนนี้ขอซัดที่สายสี่สักราวหนึ่งมา วัดกันให้ทุกคนดูว่าความเร็วมันไปถึงเท่าไหร่นะในส่วนของตรงนี้นะ มาดูกัน มา พร้อมยังพร้อมยัง นับเลย ไป เหมือนไฟจรวดอะทุกคนเมื่อกี้ โอ้ไม่มีใครได้กินนะ โอ้ดูดิวิ่งชิวเลยอะ วิ่งชิวเลยวิ่งชิวเลย วิ่งชิวเลยโอ้ยชิวสัดยาว สัดยาวเลยสัดยาวเลยจริง สัดยาวเลยดูดิโอ้โหแรงจัดไอ้เหี้ยเฟี้ยวเฟี้ยวจัดเลยอ่ะเมื่อกี้ แรงเกินเดี๋ยวลองแข่งกันรถเต้ช่างเต้บ้านสวนนี่กับกระบะมาช่างเต้วัดผมหน่อยโอ้โห ชนมอไซค์บินหมดเลยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้แอดมินแม่งเข้ามาชนมอไซค์อ่ะโคตรเร็วและยำอ่ะแอดมินอ่ะ โอ้ยยกล้อด้วยเสี่ยนัทก็เอาเสี่ยนัทยกล้อด้วยเมื่อกี้ โอ้โคตรเอาอ่ะเสี่ยนัทยกล้อเลยอ่ะ โอ้ดูโอ้โหเท่อะช็อตนี้น่าตัดลง TikTok ชิบหายเย็ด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 จะดันแบบปิดปิดปิดแม่ขึ้นแม่ขึ้นปิดท้ายปิดท้ายไม่ขึ้นไม่ขึ้นหลบหลบหลบไม่ขึ้นปาดไว้ปาดไว้ ใช้ได้ใช้ได้แรงเลยอ่ะแรงเลยอ่ะมานี่มานี่ไม้เด็บไม้เด็บเดี๋ยวพาไปวิ่งเส้นนี้มันซัดยาวแล้วใช้ทักษะการขับด้วยไม้เด็บไม้เด็บ มาเร็วมาเร็วมาหมดยัง รออยู่รออยู่เดี๋ยวรอคนมาก่อนครับเดี๋ยวผมพาไปเล่นเส้นนี้ โคตรมันอ่ะผมชอบพาคนที่ออกทริปมาเล่นบ่อยๆแม่งมันจริงเส้นเนี้ย ไปไปตามมาตามมาตามมา ไปตามมาตามมา ผมชอบ ENB Direct มากเลยวะ Direct 3อ่ะสวยอ่ะ อันนี้ผมปรับเป็น Direct 3เวอร์ชันแบบ medium นะเขตจัดให้ผมมา ลองคิดดูอ่ะ medium ขนาดเนี้ยแบบ ultra ขนาดไหนอ่ะไอ้เหี้ย อันนี้ผมก็ lag มากเลยนะจริงๆอ่ะแต่เล่นได้อ่ะมันก็ลื่นสำหรับผมอ่ะ ทำไมมัน lag ๆวะเป็นเพราะว่าผมเปิดควันดำแน่เลยวะ มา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  ซัดยาวเลยนะซัดยาวเลยนะ พร้อมนะพร้อมนะ นับเลยนะ เอ้ยกดผิดกดผิดเอาใหม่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 กดผิดกดผิดโอ้รีบกันจัดวัยรุ่นรีบกันจัด เนี่ยตัวแรงนั่นเลยนับใหม่นับใหม่ step การออกตัวแบบใหม่ทุกคนมันเป็น step การออกตัวแบบใหม่ ผมเพิ่งค้นพบมันเมื่อกี้ ออกง่ายกว่านะสำหรับผมแต่กดไลค์ปุ่มหน่อย ชิดโค้งไงกันเลยมันไม่ได้วัดกันที่ความแรงเส้นนี้ไอ้หนุ่มมันวัดกันที่ใครขับรถเก่งไงหนุ่มเอ้ยมันวัดที่ความแรงไม่ได้ ยังไงก็กินผมบอกเลยงานเนี้ยผมยังไงก็กินอะ กินหมูอะ โอ้น็อตหมดน็อตหมดโอ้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 กูเพิ่งพูดเมื่อกี้แบบเอง โอ้หักโค้งกันแล้วเอาแล้วก็ไปต่อดิครับรออะไรอะ เก็บน็อตไว้ใช้ก่อน ยกก่อนยกก่อน ยัดน็อตต่อ เก็บน็อตเก็บน็อตไว้ โอ้ยมาผิดเส้นไป สัตว์ลุยแซงหมด มาเด้ มาเด้ ตั้งใจขับจัดอะแบบจี้ตูด 3-4 คันอะตอนเนี้ย โอ้ยลืมดูทางไม่เป็นไร โอ้ยแหกโค้งกูลืมดูทาง มวยสนใจคนจะแซง ไปอัดน็อตต่ออัดน็อตต่อ แพ้ได้เสียหน้าไม่ได้เว้ย เออหลุดหลุดหลุด แหกโค้ง เรื่อยๆก่อนแถวนี้เรื่อยๆก่อนโค้งมันเยอะโค้งมันเยอะ เก็บน็อตหน่อยชีด เต็มระบบ เอ้า ไอ้เหี้ยนิดเดียวไม่เป็นไรคนดูผมแก้ได้ จอดกันไหมวะ มาดิ drift มันออก drift สายฟ้าโอเคครับโอ้ผมจะชนะแล้วนะผมไม่ชนเมื่อกี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมก็ต้องขอกราบลาไปก่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนผมขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ